สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับจันทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับ เรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับ เรามาคุยกับเรื่องราวนักเตะไทยในต่างแดนครับคอนซาโดเลซัปโปโรกับเอฟเฟนเบิร์กของนิโคลัสมิเกลสันนะครับสองคนนี้มักจะลงสนามในเวลาไล่เลี่ยกันนะของมิเกลสันตั้งแต่ค่ำคืนที่ผ่านมานะครับในการลงเจอกับแฮท่าเบอร์ลินครับถ้าดูฟุตบอลเยอรมันนะครับนี่คือทีมที่ได้เล่นในลีกสูงสุดมาก่อนนะแฮท่าเบอร์ลินคราวนี้มาอยู่ในลีก 2 ของเยอรมันนะครับก็มาลงเจอกับทีมของมิเกลสันเอฟเฟเบิร์กแข่งขันกันที่บ้านของแฮท่าโอลิมเปียสตาดิออนที่มีความจุผู้ชม 74,000 ที่นั่งนะครับซึ่งก็รอคอยครับตอนไหนนิโคลัสจะมีโอกาสได้ลงเล่นในสนามที่ใหญ่แบบนี้อลังการแบบนี้ซึ่งเกมนี้นะครับมิเกลสันเป็นตัวสำรองทีมของเขาครับขึ้นนำแฮท่าเบอร์ลินไปก่อน2-0ในครึ่งแรกยิงนาทีที่ 5 ครึ่งหลังซัดอีกนาทีที่ 59 มิเกลสันเนี่ยก็ได้โอกาสลงเล่นนะครับโดยการที่เขาลงไปแทนยานยาเมราทางฝั่งขวาครับแต่ว่าจะเห็นนิโคลัสเนี่ยดอดสลับมาซ้ายบ่อยๆนะมิเกลสันมีส่วนร่วมกับทีมโดยตลอดหลังจากลงมาช่วยนะฮะราวๆ30 นาทีนะลงนาทีที่ 70 ก็รวมท่วงต่อเวลาไปด้วยเขาสัมผัสบอลไป 21 ครั้งนะครับมีการส่งบอลสำเร็จ 100% นะครับ 100% เลยไม่มีข้อผิดพลาดเลยแล้วก็มี killer pass 1ครั้งสวยๆให้กับเพื่อนในช่วงท้ายเกมแล้วเกือบจะทำให้เพื่อนได้ประตูด้วยนะครับเกือบเป็นแอสซิสต์ของเจ้าตัวจังหวะจ่ายของมิเกลสันครับลากลุยดุ่มๆเข้าไปแล้วก็จ่ายทะลุช่องให้กับเพื่อนครับอย่างสวยงามครับแล้วหลุดเดี่ยวๆได้เอี้ยวเลยแต่ว่าเขาเลือกที่จะจิ้มติดมือของผู้รักษาประตูครับนิดเดียวเท่านั้นมิเกลสันเกือบที่จะทำแอสซิสต์ได้ในสนามของแฮท่าเบอร์ลินครับโคตรกระหึ่มโคตรอลังการนะสนามที่ใหญ่ขนาดนั้นแม้แฟนๆจะไม่เต็มสนามนะครับแต่มันก็น่าระทึกตื่นเต้นสำหรับเจ้าตัวนะสนามใหญ่ขนาดนั้นน่าจะมีแหละหลัก 4-5 หมื่นนะครับจุคนได้ 70,000 เกมนี้มิเกลสันโดนสื่อต่างประเทศตัดเกรดไปที่ 6.8 นะฮะในบรรดาตัวสำรองเนี่ย5คนนะฮะมิเกลสันเนี่ยได้อันดับ2นะในบรรดาสำรองนะไปที่ 6.8 เนี่ยฮะมันจะมีคนที่ได้ 6.9 อยู่1คนถือว่าฟอร์มเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับสำหรับนิโคลัสมิเกลสันการมาทีมชาติไทยในครั้งนี้ในฐานะนักเตะบุนเดสลีกาอันนี้น่าสนยิ่งกว่าสิ่งอื่นใดต้องมาดูว่าฟอร์มจะพัฒนาไปถึงขั้นไหนนะครับโดยรวมดีอยู่แล้วชัยชนะนัดนี้ของทีมมิเกลสันนะครับทำให้พวกเขานะแข่ง4เกมมีทั้งหมด9คะแนนจากการลงเล่น4เกมแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวนะครับขึ้นไปเป็นรองจ่าฝูงอยู่ณเวลานี้มาลุ้นกันครับเราอาจได้เห็นนิโคลัสมิเกลสันก้าวเข้าสู่ บุนเดสลีกาเยอรมันก็ได้ฮะสิ่งที่น่าประทับใจที่สุดคือเขาก็ประกาศชัดเจนนะฮะผู้บรรยายภาษาอังกฤษบอกเลยเขาคือนักเตะของทีมชาติไทยฮะฉะนั้นหลายคนไปบอกว่าเฮ้อนักเตะไทยอะไรหน้าฝรั่งจังชื่อก็ฝรั่งเนี่ยอย่าไปแคร์ครับเพราะนี่คือทีมชาติไทยฮะลูกครึ่งครับสายเลือดไทยอยู่ในชุดปัจจุบันของทีมชาติไทยต่อให้เขาดีเด่นโด่งดังถึงขนาดว่าพาทีมขึ้นไปยืนอยู่บนบุนเดสลีกาแต่สุดท้ายเขาคือนักเตะทีมชาติไทยกลับมาช่วยทีมชาติเหมือนเดิมแล้วรอดูเขาในคิงคัพนะฉะนั้นจงภูมิใจกับมิเกลสันคนนี้พูดได้เต็มปากนะผู้บรรยายภาษาอังกฤษจะบอกนี่คือนักเตะทีมชาติไทยภูมิใจเหลือเกินครับดีใจกับมิเกลสันด้วยต่อมาคือรายของสุภโชคสารชาติครับคอนซาโดเรซัปโปโรวันนี้ซัปโปโรลงสนามเจอกับโอมิยะอาดิจานะครับโอมิยะก็เป็นทีมระดับหัวตารางนะอันดับ 4 ของตารางคะแนนซัปโปโรต้องการชนะเพื่อย่นระยะนะครับในทีมหัวตารางให้ได้มากที่สุดวันนี้โอกาสเล่นในบ้านด้วยฉะนั้นต้องพยายามคว้าชัยชนะให้ได้ซึ่งซัปโปโรครับโค้ชคนใหม่นะชิบาตะที่มาจากการคุมเยาวชนนะครับเขาอายุแค่40 ปีเขาก็จะทับได้น่าสนใจเหมือนเช่นเคยครับเพราะว่าคุ้นเคยเป็นอย่างดีอยู่แล้วไม่ผิดแปลกแต่อย่างใดสุภโชคก็ลงเป็นตัวหลักให้กับคอนซาโดเรซัปโปโรเหมือนเช่นเคยและก็ที่สำคัญนะครับลงเล่นร่วมกับอาราโนะทาคามิเนะนะครับถือว่าเข้าขากันเป็นอย่างดีนะในแกนกลางพร้อมกับชิราอิด้านบนมีฮาเซกาวะและก็เซอร์จิโอนะครับตัวต่างชาติก็ปรากฏว่าเป็นเกมที่คอนซาโดเรซัปโปโรเริ่มต้นได้เจ๋งกว่าตั้งแต่เริ่มโดยเฉพาะการครองบอลการโจมตีนะครับมีความเฉียบขาดและใกล้เคียงกับคู่แข่งคู่แข่งมีโอกาสยิงเนี่ยเขาเรียกว่าสูสีกันก็จริงแต่ว่าไม่มีความจะแจ้งเหมือนกับซัปโปโรจะเป็นการยิงนอกกรอบมากกว่าหรือว่ายิงแล้วติดบล็อกอย่างเงี้ยสำหรับฝั่งคู่แข่งส่วนซัปโปโรโอกาสมาเรื่อยๆจากการคอสด้านข้างบ้างนะเจาะจากฟรีคิกบ้างนะเนี่ยจากด้านข้างลูกนี้ชิจิโอก็ได้โขกนะครับแต่ว่าหลุดกรอบออกไปหรือจะเป็นจังหวะได้ซัดจ่อๆจังหวะนี้ของฮาเซกาวะก็ติดเซฟพอดีพอดีนะครับเรียกว่าจ่อจริงและเป็นการเตือนนะครับโอมิยะทียิ่งช่วงท้ายนะฮะในครึ่งแรกเนี่ยโอมิยะก็ไม่ค่อยได้ครองบอลนะแป๊บเดียวซัปโปโรดันขึ้นบทบาทของสุภโชคนะครับจะยืนอยู่ทางด้านฝั่งขวานะฮะเป็นหลักมีการดอดมาซ้ายบ้างในบางครั้งนะครับเรียกได้ถือว่าอิสระอยู่นะแต่ไม่ได้ฉีกริมเส้นจ๋าๆคอยสร้างเกมคอยเดินเกมให้กับซัปโปโรแถมวิ่งกดดันได้เร็วนะฮะทำให้เกมของซัปโปโรเสถียรมากขึ้นและก็บทบาทหน้าที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับของสุภโชคสารชาติก็คือลูกฟรีคิกและก็ลูกนิ่งต่างๆเนี่ยสุภโชคเล่นหมดเลยนะเหมาหมดเลยคนเดียวมันก็จะมีจุดเปลี่ยนอยู่ของการเล่นฟรีคิกสุภโชคคือฟรีคิกของสุภโชคเนี่ยหนแรกๆเนี่ยมันจะเป็นการเล็งยิงหวังผลเลยสุภโชคจะไม่เน้นวิธีการโยนเข้าไปใส่หัวเพื่อนนะจะยัดเข้าหน้าประตูซึ่งลูกนาทีที่25เนี่ยประตูถึงกับผงะครับไม่คิดว่าสุภโชคจะยิงในลักษณะนั้นยิงให้ประตูได้เซฟออกมานะสะดุ้งประมาณนั้นและก็ จังหวะฟรีคิกระยะไกลตรงนี้นะฮะเปิดไปเนี่ยก็พุ่งเข้าประตูจนผู้สุต้องออกมาเซฟนะผมมองว่าน่าจะเป็นเทคนิคนะที่โยนยัดเข้าในให้เพื่อนโถมเอาอย่างนาที33เนี่ยก็โยนเข้าไปอีกก็เข้าซองประตูพอดีถือว่ายังไม่ได้เข้าเป้าเข้าหัวเพื่อนสักเท่าไหร่นะครับจนนาทีที่40สุภโชคได้รับโอกาสยิงฟรีคิกอีกครั้งหนึ่งลูกนี้สุภโชคสร้างเกมไปเองนะครับจ่ายเข้าในให้เพื่อนแล้วเพื่อนลากไปโดนตัดเกมนะจริงๆลูกนี้เนี่ยควรจะเป็นจุดโทษนะครับถ้ากรรมการละเอียดสักหน่อยสุภโชคสารชาติจะสามารถมีส่วนร่วมในการมีจุดโทษครั้งนี้นะครับดูฮะชัดๆเจนๆว่าโดนเตะในกรอบครับไม่ใช่นอกกรอบแต่กรรมการเนี่ยเป่าให้นอกกรอบนะสุภโชคก็รับหน้าที่สังหารนอกกรอบจังหวะนี้ก็ติดบล็อกออกมาแล้วโดนซ้ำนะชนเสาด้วยลูกนี้เกือบได้ประตูอีกครั้งนะครับช็อตนี้เป็นทาคามิเนะที่สร้างเองนะครับเลื้อยเข้ามาหลบ 2-3 คนแล้วก็โดนตัดหน้ากรอบตรงหัวกะโหลกพอดีแล้วตอนแรกคิดว่าสุภโชคจะยิงครับเพราะว่าหลอกแล้วหลอกอีกสุภโชคยิงแต่ไม่ประสบความสำเร็จรอบนี้หลอกเป็นทาคามิเนะครับยิงครับจากเท้าซ้ายครับบอลพุ่งเข้าประตูไปอย่างช็อกฝั่งโอดิจาออกนำไปในนาทีที่ 45+2 อึ้งไปเลยเพราะเขาเตรียมปิดสุภโชคเขาคิดว่าสุภโชคเนี่ยเล่นลูกตั้งเตะตลอดแต่ครั้งนี้สุภโชคให้กับทาคามิเนะซัดซึ่งทาคามิเนะคมกว่าสุภโชคแล้วก็แหกกำแพงที่ไม่ได้ตั้งตัวของคู่แข่งเข้าไปนี่ฮะสุภโชคและเพื่อนร่วมทีมก็ว้ากใหญ่เลยฮะเย้ ซีสนะอีกแล้วเพื่อนฝูงหลังจากนั้นซัปโปโรก็เน้นเป็นพิเศษนะครับกับลักษณะการเล่นเกมรับนะซื้อเกมรับเลยแต่ก็มีสวนนะบางทีก็น่ากลัวและเกือบได้ประตูแต่ที่สังเกตเกมรับซัปโปโรเหนียวขึ้นนะคือเป็นแบบนี้มาตั้งแต่เกมที่แล้วที่เฉือนเวฟเฟรสโคฟุได้แล้วปิดเกมเหมือนกันนะคือนำไปตั้งแต่นาทีที่3-4 มา 2 ลูกแล้วโดนเขาไล่ขึ้นมาแล้วแบบว่ายื้อจนหมดเวลานัดนี้เหมือนกันฮะยื้อจนหมดเวลาสำเร็จด้วยเกมรับที่เหนียวแน่นการยืนนี่แน่นแล้วก็ไล่เลียงตัวนะสุภโชคในช่วงที่อยู่นั้นก็ขยันไล่มากขยันช่วยเพื่อนมากถือว่ามีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะก่อนที่โค้ชจะเปลี่ยนออกไปในช่วงเหลือเวลาไม่ถึง 6-7 นาทีนะก็เปลี่ยนสุภโชคออกแล้วก็เน้นพวกตัวเกมรับนะฮะลงมาช่วยกันอย่างคนที่เคยเล่นมิยาซาวะวันนี้เอากิ๋วกลับมาลงแล้วด้วยนะโชคก็ถือว่ายืนยาวพอสมควรเกิน 80 นาทีซัปโปโรชนะอีกแล้วนะครับกลายเป็นว่าคอนซาโดเรซัปโปโรของสุภโชคสารชาติหลังจากที่เจ้าตัวกลับมาลงตัวจริงนะครับแม้ว่าจะไม่ได้แอสซิสต์หรือยิงแต่ก็คว้าชัยชนะต่อเนื่องได้มี 40 คะแนนอยู่อันดับ 10 นะครับเอาชนะอันดับ 4 ของตารางคะแนนได้ก็ไล่พวกอันดับ 2 อันดับ 3 นี่อยู่ประมาณ 8 คะแนนนะฮะยังมีโอกาสนะเข้าโซนเพลย์ออฟก็มีโอกาสสูงนะไปสัก 46-47 นั่นแหละคือเรื่องราวของนักเตะไทยในต่างแดนวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยนะฮะสมหวังกันทั้ง 2 ทีมสุภโชคสารชาติและก็นิโคลัสมิเกลสันเดี๋ยวพวกเขาจะกลับมาช่วยทีมชาติไทยของเรานะครับเป็นกำลังใจให้พวกเขาด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า